สบายดีสบายดียามเสายามเสาเาป้าเผาป้าเผาป้าเผาป้าเ้าโอ้เาป้าก็นเหล้าบรรลุกมีีแต่เนี่เอฟซีเอนี่ยกินป้า่รบอลกินวานิ่ได้บอลเลยคนอคนาหารเลยกินเหล้าเลยเดเหล้ามังคงเล่าเฮ้เราตัาเทงกับบุมีกินแต่ะะมันจ่วยู่เออตะตะเหมนะรเราหายใจ่ม่พัาเ

เออ่นใก็พูดเราดีใจเราได้กูปูดดีใจแฮงกูญยากมาเกี่ยวเขาไอ้ก้อยมาจากนี้ดีใจอาดีดีหามเายูากกระลาบเปากปากับปากั้งยนีปาเจรร้านน้ากปากลไม่ใช่ดุดนั่หัวเขาแล้วยกแตกลยชาวชาวคคลนี้ อัาจกนศาอธรรมศาสตร์บานเห่าอันตลายเว้ยอโโตอโโตอิ่ม้น่เนี่ยกระไรันนี้าวปกินไลยทีีลยปัดตายไปโตแล้วนุ๊บตตาว่โอ้เอือไปกระจือเลยเลยบนท้ายคลิปคนละไงมาเพินตะปอดล่ะถ้ายเปละลอกมนะเว้ยตะนันดะนี่ับนี่ให้เหมือนดัมชแนลเนอะวันนี้เนอะให้เจ้าของให้เจ้าของคลิป มือไม่กว่าตีสำนาคอมทุกนัดเลือนี้เด้อยดหนมอนันทสเนมอนันเียดอลได้หันมุมเยไเอาเายไนี่เอาเลยพ่แนวปอมปนขียแรงดื้อเฮ้ยตีเอน่ดีงอยไอ้เบิ้งไม่ใช่จกี้วไบิ้งไม่ยนอยู่คนเดียวไม่ยากูเลยชนี Tầng tiếng nào cái lai u con, vâng, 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 มาตลกตลกตลกร่งรึ่งรึ่งร่งพวกไอเจ้ากตายไอกระต่ายมันไอหัวนะไอหัวน่าตาแล้วไอหัวใช่กันแหละไอปื้งก็ะไรไนี่ไอหัวใช่ปื้หัวใช่แล้มาขว้างปื้งเลยหรือไอหัวข้าข้าไอข้าขาใชิหรืออืออือไปบ้านไปบ้านไปบ้าอุ้ยบ้านเฮ้ยตะเกียกล้วเนี่ย เนห็นเป็นเห็นไป่วงเขากราบลงจหน้าเ๋ยวเขาบ้งเขากราบเมานี่ก็มันกนยังมันหัวมั่นตะคียม่ยังยตะกิยบนหนึ่ง

ยังบ่เสียงเลยเป็นเนไปยู่เกันั่นแหละกันที่ยังเลนเปี่ยนเยตแงแล้วปาเลส่เปลี่าเลยวออเรามาเนี่ยวงนอนไว้เลยวางนอนวางนอนโอ้ยเจ๊ ได้สองน้องได้จ uh, ีชองด้วเป็นซากชอเน้อันนี้ฮะมือ้ยเฮ้ยส่งงานส่งส่งงานให้พูดสิผมนอนสระเนี่มือไทยเอาคลิปเศ้าเนี่ยเสียฟ้กสมนีเด้อพี่น้องเสียฮารปีงป่าก่อนา น่ากะดกปีไห้นะปีงแล้วย่านเขากินของขอยองยมากินนาะาี่เ้นไอะขอยนี่ไปยาไเรียกยานมื่ต่อย่างคอกมาองอ่าบ้านตีุ้มีหมกดน